ผมว่าผมเอิ้นว่าผมเอิ้นก็ได้
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาครับ มื้อนี้พาเพิ่น มาลงป่าครับไทบ้าน ลงป่าอยู่บ้านนี่ล่ะเราหลวงสองหมู่นะครับ ลงจับป่าการกุศลเนาะ พอดีผมไปธุระอำเภอหัวกะมากะ แวะมาเบิ่งทีมงานทางคณะกรรมการเพิ่น นะครับมาดูแลมาบริหารจัดการครับอยู่นี่
จะไปเข้ากล้อง
บ้านนี้
อยากเข้ากล้องเนี่ย
อันนี้
เข้าแล้ว
การ
เข้าคักแล้ว
เอ่อ จับป่าการกุศลเนาะพี่น้องหนองป่ากับบ่ใหญ่หรอกครับ เอ่อหนองป่ากับบ่ใหญ่พื้นที่ก็ประมาณสองไร่ครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งขอดลง ก็ปล่อยป่าไว้ก็บ่รู้ว่ามันสิ เหลือหน่อยเหลือหลายส่ำใดพี่น้อง นะครับ นะครับบรรยากาศ เนาะ ทางนี้ก็เป็นโซนทางคณะกรรมการนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เออว่าได้บ่ได้ไปเบิ่งนำกันครับ เอา พากันเตรียมแยงสิสอนปลาหยังล่ะครับนี่บ่ทันได้ลงอยู่
กุ้งสอนปลาซิวจ้า
โอ้
เอามาเลี้ยงกรรมการหมู่เล่นแม่ค่ะ
เออเอาสอนให้กรรมการบ่
จ้าแม่นตัว
ห่วย
กรรมการนั่งสั่น
บ้านที่สอนเดี๋ยวเจ้าของบ่แม่นตัวนี่ เอาพี่น้องผู้เพิ่นมาให้กำลังใจครับจับปากการกุศลเนาะมื้อนี้ บ่รู้ว่ามีผู้ใดหมานเราไปนี่ เออได้ผู้ละปนแล้ว <laughs> โอ้ยคือวางจันเนาะได้ผู้ละปนมาจัน โอ้เป็นจังไดเนาะยายได้บ่
โอ้ได้ได้ได้
ได้อยู่บ่ใส่ละ ปลาปลาหยังครับ
ปลาชวายปลาชวาย
ปลาจะไว้ใส่ละอยู่ใส่ละเนี่ยเอาขึ้นมาเบิ่งมาให้ทายนี่เพียง อันนี้ก็พ่อบ้านพ่อเมืองครับผู้เพิ่นบริหารบ้านมาก่อนเพิ่นนี่เพิ่นมานั่งให้กำลังใจลูกหลานครับ จับปลาการกุศลครับ เอออันนี้ยายเพิ่นก็มาให้กำลังใจ พ่อตู้คือเก่าน้อยนี่เนาะ แม่นบ่ ปีนี้ได้เราไป ได้หยังเราไป ฮะ ได้หยังเราบ่ โอ้ ยังบ่เนี่ยหลายน้อยอยู่นี่พูนประตูอ่ะ ทีมงานครับ
ซื้อแล้วซื้อแล้วพอ
อ๋อนี่พี่น้อง ทีมงานมานั่งเบิ่งก็มี เออ บางเทื่อก็สุดบางคนก็บ่สุภาพ ก็กราบขออภัยครับ เออคนลงน้ำเป็นซี่ล่ะพี่น้อง
กองเสียก็ซื้ออยู่เด้อบัตรน่ะ
คนลงน้ำ ส่วนฟังพุ่นก็มี อืมครับ
ซื้อบัตรซอยต่างซอยบัตรเจ้าของตัว ถ้าว่าลูกน้องวานจักสิได้ก้อยบ่ได้ก้อย
เอา โอ้วิ่งเอาหยังก็มีครับ ห้อยหอยจูบก็เอาตัว
น้อยประคัดบ่นี่
ประกาศก็มี
ประคัดนี่งามเด้อ
เอานี่ทีมงานทางนี้ครับ เป็นยังไงล่ะครับ ท่านพากันหมานไปเลยนี่
หมาจะไม่แล้วปลากระต่าย
โอ้ ไม่หลายบ่
ไม่มันหลายใบไม้ก็หลาย
โอ้ป่ามันไปทางใดเบิดละบาดนี่
บ่มีแล้วเขากินหมดหรอก
ว้ายคือวางสั่น เอากับพึ่งหัวกระลงพี่น้องพุ่น จับปลาการกุศลครับ ก็เป็นสองบ้านเท่านั้นครับจะหมู่สามกับหมู่แปดนี่แหละครับ เอ่อเป็นบ้านแฝด ก็ลงจับสุปีปีกายได้หลายอยู่ครับปีนี้เป็นยังไงบุนี่ เออ สงสัยเจ้าของเขาเจ้า <laughs> มาเอาไปเบิดก่อนบ่ นี่ครับ เฮ็ดหยังก่อนนี่
ดังตองดังตอง
ดังต้อง เออกรรมการยืนเป่าแล้วเลยบาดนี้ ไปจะตบอึ้งไว้ท่าน เออ เอาวานวานวาน
ตอนนี้มันว่าผมได้ของก็ได้กบตัวใหญ่ ได้กบตัว
เอามันหมานครับมันหมาน <laughs> จักหมานหยังล่ะติ
วานดูเด้อจังคุ้มเขาเจ้ามาวานแหนี่ ไปนั่งอยู่หั่นมันคุ้ม
เอาได้บ่ล่ะพี่ปลาซิวนะ ได้บ่ หัวก็ บ่หัวก็ลง โอ้บัดหลายมันหลายปลาซิวเด้อบานผู้ที่ได้ ปลาซิวหลาย
ขายปลาซิวโลละสามร้อยกรรมการ
เออ
ขายโลละสองร้อย
เปลี่ยนแปลงไปเอาบาดางปลาซิวมาโลดบานนี่ เออเพิ่นเจียวยักบาก็ว่าไปโลดครับบานนี่ เปลี่ยนแปลงกินกินปลาซิวบานนี่เอายายแพงเหงา ห่วยคือวานบ่แตก
มาถึงแห้งแห้งมาถึงแห้ง
โอ้โอ้ยวันเหียแบบนั้นก็บ่ได้แล้ว
เสี้ยนแหยังไงเนาะ <laughs> บานนี่คือโยนปุ่มจังซั่น
ลากกับอาคอนนั่นลากรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลากซอย
อืมกำลังใจครับ
เอาแหตัวมาเขาสิถือไปทาตัวห้า
กำลังใจกำลังใจ บ้านนี้เป็นยังไงเลยนี่
มาไทยให้แน่เนี่ย
ใช่เหรอพี่
มาออก
เอามาเบิ่งแนว
เรียกบอกไล่ให้แน่
มันก็มีแต่ตัวน้อยๆเด้
โอ้ยหัวจะปล่อยเนาะ
มึงกันนะ โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้
ได้เยอะไว้เถอะนะไล่สดออกไปเลย
โอ้มันไปใส่เบิดเนาะ
กรรมการขายแต่บาทด้วย
เอาอันนี้กับปลายังคือจังติดยุงคักไข่นี่
โอ้ยแก้วเนาะพุ่น
ปลาบ่ทันได้ใหญ่เนาะ เอา อันนี้ก็กรรมการมุดน้ำ พ่อใหญ่โก้ มือขันหลังเบิ่งอยู่พี่จักสิได้สิ
ยังพ่อใหญ่ประยุทธ์สิตายต่อไปนี่
ห่วยห่วยคืออย่าบอกสั่นมันออกใน YouTube เอา ปีกายตัวใหญ่ปีนี้ตัวใหญ่มันไปทางใดเบิดบัน ใครอยู่บ้านอยู่ตัวนี้
ครับอยู่บ้านอยู่บ้านมาหากินน้ำบ้านแล้ว
หากินน้ำบ้านแล้วเอา เบิ่งไป เป็นจังไดพี่น้องทางนี่ ถือกแตะใบไม้บ่ ว้ายมีแต่ปลาตองหลาย โอ้ก็เป็นจีนอบ้านเนาะ ตายตายตาย เสี้ยนแห พี่น้องฮะ เออ โอ้ แม่น ตัวเดียวละมันยังขัง เออมันยังขัง โอ้ทางนี้กับมุมนี้ก็หลายตัวนี่พี่น้องเอา มันมันครับมันมันครับจับปลาการกุศล อืมเจ้าบ้านเจ้าของดอก <laughs> เอา นะครับ จังสั้นก็ เอ่อ คลิปการลงจับปลาการกุศลอยู่บ้านก็คงจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ